สาเหตุที่ทำให้หมาโดนรถชนตายนะครับ ทุกที่เลยที่มีพุ่มไม้ เพราะว่าหมาเนี่ยพอมันข้ามพุ่มไม้มามันจะไม่หยุดนะครับ เขาจะข้ามมาด้วยสัญชาตญาณของเขา เขาก็เดินมาธรรมดานี่แหละ แต่รถที่ขับมาไม่เห็นครับ เพราะพุ่มไม้บัง ก็เลยเกิดการชนหมาตาย เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้หมาตายนะครับ ต้องไม่มีพุ่มไม้กลางถนน รถเวลาเปิดไฟต่ำเนี่ย มันขับสวนกันเนี่ย ตั้งแต่สมัยเชียงใหม่ ลำปางเชียงใหม่ ลำปางกรุงเทพฯ ไฟก็ไม่ส่องตาหรอกครับ ถูกไหมครับ เนี่ย นี่คือปัญหาที่ทำให้หมาตาย แล้วรถคนก็ต้องสูญเสียด้วยนะครับ ไม่มีประโยชน์เลย ไอ้พุ่มไม้เกาะกลางถนนเนี่ย ไม่ได้ช่วยเลยนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ควรจะตัดต้นไม้ทิ้งให้หมดไปเลย แล้วก็ทำเป็นฟุตบาทนะ ทำเป็นปูนเอาเนาะ ใส่แบบปูนตัวหนอนเป็นอิฐบล็อกอะ อย่างนั้นอะเนาะ จะดีกว่านะครับ อย่างที่บอกเนาะ ไม่ได้ช่วยนะครับ ไอ้พุ่มไม้เกาะกลางถนนเนี่ย คนเขาขับมาเป็นปีเป็นชาติละ จะเส้นลำปางกรุงเทพฯ ลำปางเชียงใหม่ จะเส้นไหนก็ตามขับสวนกัน มันมีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ ขับรถสวนกันแต่ก่อนนี่ยังไม่มีเกาะกลางถนนด้วยซ้ำอะ สวนกันแล้วมีแต่เส้นขาวๆอะ ขีดผ่ากลางอะ ก็ขับกันได้นะครับ คนที่ขับรถก็จะเห็นสุนัขอยู่กลางถนนแล้วก็จะชะลอ จะเบรก ใช่ไหม เห็นคนเดินข้ามก็จะเบรกนะครับ เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ